การเป็นพยาบาลเนี่ยสามารถทำบุญได้ทุกวัน แค่เราใส่ใจดูแลคนไข้พูดเพราะๆกับคนไข้ก็ถือว่าเราได้บุญ การทำดีเนี่ยคือเราสามารถทำดีได้ทุกเพศทุกวัย แต่ว่าในการที่เราได้เป็นข้าราชการเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีของเราที่มีโอกาสให้เราสามารถทำความดีได้มากกว่าวิชาชีพอื่นนะคะ ถึงแม้ว่าในการทำงานแต่ละครั้งเนี่ยเราจะเหนื่อย แต่ว่ารอยยิ้มกับคำขอบคุณของคนไข้ที่มีต่อเราอะค่ะเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่มันก็หายเหนื่อยอะค่ะ สิ่งที่พี่จำขึ้นใจในชีวิตของข้าราชการนะคะ คือข้าราชการเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก่งอย่างเดียว ต้องดีควบคู่กันไปด้วยถึงจะได้ชื่อว่าเป็นข้าราชการที่สมบูรณ์แบบอะค่ะ ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ขององค์กรของประชาชนมากกว่าผลประโยชน์ของตัวเองค่ะ